และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ้านขายอยู่ที่อำเภอสันทรายนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ บ้านหลังนี้นะคะมีพื้นที่ดินทั้งหมดเนี่ย 27 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเนี่ย 145 ตารางเมตรนะคะ แล้วส่วนบริเวณที่อายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของห้องรับแขก ก็ คือโซฟาเนี่ยสามารถทำเป็นโซฟาเบดได้ แล้วก็พื้นที่นั่งเล่นนะคะสำหรับดูทีวี แล้ว ก็จะมีห้องน้ำสำหรับรับแขกค่ะ อยู่ในบริเวณห้องโถงของชั้นหนึ่งเนาะ ฝั่งขวามือของเราตรงนี้ก็จะมีชุดโต๊ะรับประทานอาหารสำหรับ4ที่นั่ง และเข้ามาอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเป็น ครัว ซึ่งอยู่ในบริเวณของด้านหลังของบ้าน มีตู้เก็บของเก็บแก้วน้ำจานชามต่างๆมากมาย ซึ่งเจ้าของเองเนี่ยแกก็ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์เลยนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆครบครันค่ะ รวมถึง ฮูดดูดควันและแก๊สนะคะ ส่วนของตรงนี้เนี่ยเราจะ ทำเป็นพื้นที่สำหรับ ทำเป็นห้องซักผ้าก็ได้เนาะ จะสามารถวางของได้นะคะ มีประตูในโซนของครัวด้านหลังนะคะ สามารถออกไปทางพื้นที่สำหรับข้างๆของบ้าน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันดีกว่านะคะทุกคน พื้นของบันไดเนี่ยก็เป็นพื้นไม้ บ้านหลังนี้จะเป็น2ห้องนอน เตียงขนาด 6 ฟุต พร้อมกับ เครื่องปรับอากาศและ พื้นที่สำหรับจัดวางเสื้อผ้า มีห้องน้ำในตัวนะคะ บ้านเนี่ยก็เป็นบ้านใหม่เนาะเพิ่งสร้างได้ ปีกว่าๆเอง ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่ง ซึ่ง จะบอกว่าวิวเนี่ย ดีมาก เป็นวิวทุ่งนา ซึ่งตอนนี้เนี่ย เรามาในวันที่อากาศ ค่อนข้างดี ก็ห้องนี้ก็จะมีโต๊ะ ทำงานเล็กๆด้วยนะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ เรียกได้ว่ามีทั้งหมด 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านสำหรับขาย ซึ่งอยู่ใกล้กับแหล่งชุมชน แล้วก็อยู่ใกล้กับศูนย์การค้า Central Festival เนี่ยเพียงแค่ 8 นาทีเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคืออยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ แล้วก็โรงเรียนต้นกล้านะคะ ที่อยู่ใกล้สุดๆเลยก็จะเป็นสำนักงานที่ดินสันทรายเนาะ โอเค ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้ที่ 66 property หรือเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเราค่ะ 66property.com สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ